ตั้งแต่จำความได้ก็ อยู่ในทุกช่วงเวลาของการจากไปของ ญาติผู้ใหญ่บุคคลที่รัก แทบจะทั้งหมด เริ่มจาก พ่อก็เป็นคนที่ พูดคุยกับพยาบาลในการยุติ การใช้เครื่องช่วยหายใจ ถ้าเกิดว่าพ่อเขา จากไปอย่างสงบ นี่ก็เป็นคนตัดสินใจเอง ให้ยุติ แล้วก็ปู่ เป็นคนป้อน รังนก อาหารครั้งสุดท้าย ก่อนที่ปู่จะสิ้นใจ ในรุ่งเช้าวันต่อมา ยาย ก็ อยู่ ช่วงที่เขาจะหมดลมหายใจ คืออยู่ทุกการสูญเสีย คนสำคัญในชีวิต แบบใกล้ชิด มันก็เลย ชิน กับความเสียใจมานักต่อนักแล้ว จน ตอนนี้ สูญเสียตัวตนเดิมไปหมดแล้ว ก็ มันมี ช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เรา รู้สึกว่าเราไม่เอาอะไรแล้ว เราไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้ว เราเหนื่อยพอแล้ว เราก็เลยทำร้ายตัวเองไปหลายรอบมาก ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น เวรกรรม ที่หนัก หนัก มากๆที่ คนคนหนึ่งคิดทำร้ายชีวิตตัวเอง แล้วก็มีชีวิตอื่นๆอีกที่เราเป็นคน แต่อันเนี้ยเราไม่รู้ว่าที่เราเกิดมาเราต้องมาทำหน้าที่นี้ และก็เพิ่งจะได้รู้เมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วว่าเราจะต้องมาทำอันนี้มันคือหน้าที่ของเรา แต่ด้วยความที่เราไม่เชื่อตัวเอง เราก็ไปตาม ทางโลกของเราเรื่อยเปื่อย แล้วคือเข้าใจไหมว่าถ้าเขากำหนด ถ้าเขาลิขิต ว่าเธอต้องมาเป็น ทางเนี้ย เราก็จะกลายเป็นคนที่แบบ ดาร์กที่สุด คือเหมือน ถ้าเกิดว่าไปอยู่ในกลุ่มคนที่แบบ ดาร์กเลยอะ เราก็จะกลายเป็นคนที่แบบ <laughs> นะ คือด้านมืดนี่มาเต็มอะไรเงี้ย แต่เหมือน เขารู้ไงว่าเราจะต้องแบบอะไรอย่างงี้ เขาก็เลยเหมือน โดนแกล้ง โดนบีบ โดนแบบบังคับให้เราเจอในสิ่งที่เราไม่ชอบเลย มาตั้งแต่เด็ก ไม่เคยได้เลือกเอง ไม่เคยได้แบบ รับ อะไรดีๆ <laughs> มาตั้งแต่เด็ก ถึงแม้ว่าจะเลือกเองอะไรเองก็ผิดพลาดมาตลอด คือ อะไรที่ดีๆ คือไม่เคยจริงๆ เราก็เลยแบบ มันคงเป็นเวรกรรมที่เราแบบต้องมาชดใช้เขาอะไรเงี้ย จนแบบว่ากระทั่ง ช่วงเวลาหนึ่งที่ เรารู้สึกว่า เราอยากมีชีวิตอยู่ต่อ เพื่อลูกของเรา เพื่อลูกของเราจริงๆ เพื่อคนที่เรารักก็คือลูกสาวเรา ดวงใจหัวใจแก้วตาดวงใจของเรา เราเลยเลือกที่จะเข้าทางธรรม พอเข้าทางธรรมเท่านั้นแหละ เข้าทางเลย <sighs> คือหนีตัวตน หนีตัวเองมาตลอด พอเข้าทางธรรมปุ๊บทีนี้ตีกันละ ตีกันวุ่นวายระหว่างฝ่ายมารกับฝ่ายดี คือจริงๆอีเนี่ย เป็นฝ่ายมารไง แต่ก็ ไม่ได้ประชดชีวิต ไม่ได้แบบ ในเมื่อฉัน ตกต่ำดำเหวก็คือเป็นองคุลีมารกลับใจอะในชาติปัจจุบันอะ แค่นั้นเอง